ฤกษ์งามยามดีวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้าโมงยี่สิบเก้า นาที พี่สุกัญญา ลูกค้า SUPER FAN ของการ์ตูนมาซื้อรถเพิ่มเติม ตัว สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า M Auto สีขาวมุกปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่งจะซื้อรถไปเมื่อเดือนมิถุนายนนี่กลับมาซื้อเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะการ์ตูนขอบคุณนะคะที่ยังไว้ใจให้การ์ตูนดูแลอยู่ตลอดเรื่อยมา ขอให้รถคันนี้นะคะ เป็นรถค้ำคูณให้พี่สุกัญญาและครอบครัวนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง และคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ คิดซะว่ารถคันนี้เป็นต้อนรับของขวัญวันปีใหม่นะคะ ได้ฤกษ์แล้วค่ะ เวลา เก้าโมงยี่สิบเก้า นาทีการ์ตูนขอให้เดินทางขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วปีหน้ามาซื้อเพิ่มเติมอีกนะคะ การ์ตูนขอบคุณนะคะ พี่สุกัญญายังไว้ใจให้การ์ตูนดูแลอยู่การ์ตูนขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ว่าปีนี้ครอบครัวพี่สุกัญญาซื้อรถสองคันแล้วนะคะ การ์ตูนขอให้ปีหน้าซื้อเพิ่มสัก สี่ถึงห้า คันนะคะการ์ตูนพร้อมที่จะดูแลค่ะ